ตึงๆนะทุกคนอ่ะจะผมชอบคนที่เช่นเคยนะผมก็จะมาสอนแบบตึงๆเลยคลิปเดียวเทคเดียวพอ แต่มันล่อไปหลายเทคแล้วอ่ะ มาสอนแบบง่ายๆเดี๋ยวผมจะมาสอนง่ายๆเลย มาเอ้ยอันนี้มีเยอะแยะ มันก็ใช้นี่ไปเลยแล้วกัน อืมแบบง่ายๆเลยคือผมขอไปซื้อของกันนั่ง ถ้าทุกคนไม่มีตังค์นะคุณก็ไปเกาะคนอื่นไปเกาะไปเกาะเลย สอนแบบเออเขาเรียกว่าสอนนะ ผมซื้ออันนี้เพื่อทำให้มันเร็วขึ้น สิ่งที่เขาสอนก็พอ เจอ ไปใส่ก่อนใช้ก่อน กดเย็ดกดเย็ด บูอะไรให้มันไปพอไปถึงเกาะสุดท้าย พอไปถึงเกาะสุดท้ายนะทุกคน ผมขออนุญาตตัดตอนที่ไปถึงเกาะสุดท้ายเลยนะทุกคน รอผมตัดแป๊บเดี๋ยวผมจัดคร่าวๆเดี๋ยวขอรอผมขออนุญาตตัดเลยนะทุกคนทุกคนอันนี้ผมมาถึงเกาะสุดท้ายแล้วอันนี้ เดี๋ยวผมลงไม้ดูนะเราไม่อยู่บนจรวดเราได้อยู่เกาะเกือบสุดท้าย เกาะสุดท้ายก็ไม่ต้องทำอะไรมาก เนี่ยเกาะสุดท้ายอยู่ด้านล่างเลย เฮ้ยมันไกลจังวะ เกาะสุดท้ายอยู่ด้านล่างเลยเห็นไหมแล้วก็ลงมาลงมาเลยก็มาเกือบเกาะเกือบซ้ายก็มาเกาะเกือบซ้าย โอ้ใหม่เลยกู ทำไมมันลงยากจังวะ เกาะสุดท้ายลงยากชิบหายเลยรอแป๊บนึงนะทุกคน ถ้าพูดคำหยาบว่าเผลอพูดก็ขออภัยด้วยนะ ทันไหมโอเคลงเกาะสุดท้ายแล้วก็ไปเกาะยังไง ไปเกาะเกือบสุดท้ายซะ ลงแล้วไม่ต้องสนใจเกาะสุดท้ายสำหรับคนที่ต้องการหาพิษ ไม่ต้องสนใจ คนที่ขึ้นมาก็ไม่ต้องไปเกาะสุดท้ายไม่ใช่เกาะนี้ ดวงมันใจร้ายกับพวกเราครับทุกคนดวงมันใจร้ายกับพวกเราไม่อยากให้อยากให้ผมสอนนานๆครับมันใจร้าย ไม่อยากให้ผมสอนนานๆทุกคน มันใจร้ายรอบดวง โคตรใจร้ายอ่ะโคตรใจร้ายอ่ะดูดิ ดูไม่อยากผมสอนนาน ดวงเอ้ยดวง แล้วเกาะอยู่ไหนนี่ เกาะมันอยู่ไหนกูมองไม่เห็นเกาะแล้ว ถ้าคนลงมาถึง ไหนเนี่ยโอ้ โอเค อันนี้ผมจะไม่ลงนะ รอรอช้าๆก่อน รอให้มันหาย แม่งแม่งหลุดวงโคจรนะสองนาทีทำอะไรไม่ได้เลย หลุดวงโคจรทุกคน ไปลงไปต่อเลย เฮ้ย มีคนอัพให้เต็มละ เออ การที่จะทำอัพให้มันเป็นสีฟ้าแบบนี้ คุณก็เอานี้มาใส่ปุ๊บ ว่ายิงจิ้วจิ้วจิ้ว อย่าลืมรับขาวๆนี่ อย่าลืมนะทุกคน อย่าลืมมากเลยครับ อย่าลืมนะทุกคน อย่าลืมรับขาวๆทุกคน ขาวๆนี่นะ ลืม ขาวๆนะทุกคน ตรงนี้ ตรงนี้ รับเลย แล้วก็อย่าลืมมารับกล่องนะ กล่องรางวัลอย่าลืมรับนะ ไม่ต้องหนึ่งร้อยอย่าลืมไป แล้วก็ไปเกาะต่อไปกัน บางเกาะอาจจะไม่ได้สอนคร่าวๆ ถ้าแบบคร่าวๆมันไม่สอนจริงจังนะ โอ้ อันนี้ออบบี้ไม่ต้อง ไม่ต้องสอนหรอกออบบี้ เนี่ยออบบี้คุณออฟมาถึงตรงนี้ มันก็เก็บเรื่องเก็บลูกขาวๆด้านหลังเนี่ย สอนแค่นี้พอ พี่ผมสอนแค่นี้แหละออบบี้สอนแค่นี้ จะมาสอนสองเกาะเอง เกาะต่อไป เกาะนี้ อืม สอนแบบรัดรูปมัน โอ้ยอีกแล้วต้องขึ้นผีแล้ววันนี้ ไหนๆขึ้นมาขอเก็บนี่ก่อนนะ เก็บอันนี้หนึ่งอันแล้วทุกคน มัน แล้วก็เก็บอันนี้ หาไว้มันอยู่ตามเกาะแล้วทุกคน ทำแบบนี้ ได้อย่างละหนึ่งรอบมันทำแบบนี้ ให้ครบห้ารอบ อันนี้ผมทำเป็นหนึ่งรอบละ อ่ะ ต่อไปก็ไปเกาะหน้ากัน ไปเกาะด้านล่างกัน ก็นี้เน้นออบบี้อย่างเดียวพอ ต่อไป คุณก่อนนั้นคุณก็แค่เข้ามาในตรงกลางก่อนแล้วข้ามเลยมันง่ายมากก็ก่อนนี้ก็ง่าย การคือการที่จะเอาลูกขาวคุณเข้าไปในข้างในปุ๊บมันก็จะมีลูกตาอยู่ มันด้านบนมันก็จะเอาได้ ส่วนก่อนนี้คุณก็แค่ ทำตัวอย่างสักอันนะ เผื่อคุณไม่เก็ต กดนี้แล้วมากดใส่ตรงนี้ โอเค เข้าใจจ้ะ น่าจะเข้าใจแล้ว มา ไปตรงไปทางนี้เลย สอนแบบลูกว่าพอดีเวลามันมีจำกัดนะ พื้นที่จะเต็มง่าย แล้วก็จะมารับลูกขาวๆตรงนี้ ผมรับแล้ว ลงไปต่อเลย อันนี้ สอนล่าง เรื่องขอปรับเอฟเฟกต์ก่อน เอฟเฟกต์มัน ให้มันกระตุก เอาไว้ไหนมีอะไรนะแต่ ตรงนี้มันเน็ตไม่ค่อยดี ก็เดินตามผมมาเลยนะทุกคน เดินตามผมมาเลย ผมไม่ต้องซูมก็ได้เผื่อคนไม่เข้าใจผมเดี๋ยวผมให้เดินตามมา ระวังนะระวังระวัง ให้ระวังพวกนี้ดี เริ่มรับลูกขาวตรงนี้ แล้วก็ต่อไปก็ตามผมเลย ผิดทางผิดทาง ทางนี้แล้วก็ ทางนี้ทางนี้ อืมหลบโอเค เข้ามา รับ โอเคผมรับแล้ว แล้วให้มันโดนชนเลยมันก็จะวาร์ปไปจุดแรก ไม่ต้องเดินเสียเวลาเดินต่อต่อไปก็ มารับลูกขาวๆตรงนี้ มันกระตุกจริงนะเนี่ยขนาดปรับเอฟเฟกต์ต่ำสุดเนี่ยโอ้สับก็ซื้อมาเป็นหมื่นมันกระตุกว่ะ มาแล้วก็รับตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ลงไปด้านล่าง ลงไปด้านล่างแล้วก็ กดตรงนี้มันจะได้เจ็ดร้อยเพชรนะทุกคน โอเค กดนี้ได้เจ็ดร้อยเพชรนะกดผมไม่ต้องผมยังไม่กดนะเพราะว่าผมยังทำไม่เสร็จ มาผมกลับไปผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดติดตามไปถึง ห้าพันนะทุกคนเฮ้ยไม่ใช่พูดผิดห้าสิบผมจะได้อัดคลิปถ้าถ้าถ้าห้าพันมันก็เวอร์ไปเนาะถ้ามันได้จริงโอ้โหยอมทำตามเลย ทุกอย่างอะ เอาของดีๆก็พอของ มา กดฝากกดติดตามถึงห้าสิบก็พอแล้วกดไลค์เท่าไหร่ก็ได้ทุกคนหนึ่งก็ได้สองก็ได้ แล้วแต่ศรัทธาทุกคนขอบคุณครับ